มึงดูการชาร์จของกู นักชาร์จระดับโลกเว้ย
เฮ้ยโปโปโป โปไอสัตว์โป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 
สงสัยตั้งแต่อยู่กับพี่ปอแล้ว
อืมอืมมันจะทึบ
หลังบ้านมีหลังบ้านมีหลังบ้าน
ทนายออกมาก่อนได้เปล่า
อยู่ใต้ตำรวจนะระวัง
ตายตายหนึ่ง
หลังบ้านแน่นมากพี่ชิน
หลังบ้านมีหลังบ้านมี
อยู่ใต้ตำรวจว่ะ
ทนายมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาหาแล้วใครอ่ะจิม
ฮะ
ใครชื่อจิมครับระวัง
พี่แมนดูหน่อย
ผมยิงมันตายไปแล้วตัวนึงนะ
เนี่ยแหละใต้นี้แหละห้องเล็กอ่ะ
ไปยิงงั้นดิตายปุ๊บมันเก็บเข้าไปเลยนะ
ไอ้ใครอ่ะ Google มานี่ดิ
ไปไหนพี่
เนี่ยเนี่ยไม่ไม่เห็นจิมป่ะข้างหลังข้างหลังมานี่ บ้านแดงหนึ่งบ้านแดงหนึ่งเอ้า ไอ้ใครข้างบนหลังคาวะ
พี่แมนดูยัง
ลงมาหน่อยลงมาลงมา
โดดลงมา
ฟังหน่อย
ได้ปะ
โอเคพี่
มันอยู่ห้อง
ถอยออกจากตรงนี้
เนี่ยคออ่ะ
ยิงโล่
ตั้งโดดลงมาโดดลงมาแล้ว
เฮ้ยโดนโดนเฮ้ยโดนไหนอ่ะคาพีดี
เอา
นาคาพีดีมาแล้วเหรอ
จบเลย
ครับผมโดนยิงเมื่อกี้
โดนหลังบ้านยิงฮะ ระเบิดลงไปเลย
เดี๋ยวผมโดดขึ้น
อยู่ตำรวจพี่แมนแล้วก็หน่อยห้องกลาง
ตายหนึ่ง
สวย
เหลือตัวเดียวในบ้าน
ห้องกลางตำรวจ
บุกเลยไหม ตีตีตีหน่อย
ไปด้วย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ตายหนึ่ง
มีหลังบ้านตัวนึง
หลัง
ห้องกลางตำรวจ
เฮ้ยตัวสุดท้ายตายป่าวะตาย
ข้างๆห้องเล็กเคบีแซ
ตายหนึ่งตายหมดโอ้กูกูกู ตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
เก็บของแล้วเฮีย
เฮ้ยช่วยหน่อย ชั้นสองจะชาร์จกู
อยู่ไหนอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
ชั้นสองตายหนึ่งตายหนึ่ง
เรา
ตายสอง ตายสาม เหลือในบ้านตัวหนึ่ง เฮ้ยมันอ้อมไปเอ็มมันอ้อมไปเอ็ม
ตายตาย
หลังโอโจยิงพร้อมกันเปล่า
แป๊บหนึ่งกำลังขึ้น มันเริ่มรีบ
ตาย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 
แป๊บนึงพี่ผมวิ่งไป
อยู่ล่าง
ไม่ตายตายแล้ว ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยล็อกให้ไปดิ
มาร์เก็ตใหญ่มีนะ
ตายแล้วพี่
บ้านแดงมี
ซ้ายขวามีซ้ายมีซ้ายขวาเลย
ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วสองตายหนึ่งขึ้นมาตายหนึ่ง
ฮะบ้านโอ้หลังบ้านเจอ
ตาย
หมดแล้ว
มีอีกมีอีกอุ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
หน้าเขาหน้าเขา
เออ ตายหนึ่ง
สวยมีอีกพี่มีอีก
คิดเต็มเลยแพ้ลงมา
แล้ววิ่งแล้วรอแป๊บวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ไอ้สัส
มาชิน
ไปหาเออ เดินไปไว้ในตู้ให้ก่อนเลยรีรีรียิงยิงยิง
เออ
ตรงไหนวะ
วิ่ง
เฮ้ยหลังเข้าจิ๊บเฮ้ย
โอ้ย
ตาย
ไปทีโดนโดนเลย
มีตัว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 พอมีตัว
ผมเอง
ใครเกิด เฮ้ยขึ้นสาลายแล้วขึ้นสาลายแล้ว
ไม่ตายแล้ว
สวยสวย
ผ่าน